อันนี้อร่อยนิดนึงนะพ่อจ๋า
เออแล้ว
พ่อจ๋าอีกอร่อยมาก
อืม
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
เดี๋ยววันนี้เราเอาวันนี้มาเก็บนะคะเดี๋ยววันนี้เราเอาเด็กกะเพราให้นะคะ
อืม
เพราะเดี๋ยวเราต้องเด็ดกะเพรา
ให้ใครคะเนี่ย
ให้พ่อจ๋าค่ะ
อ๋อทำอะไรให้พ่อจ๋าทานคะ ผัดอะไรคะ
ผัดกะเพราให้ค่ะ
โอ้โหเผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ด
อ๋อ
เผ็ดนิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อยนะคะ
จะอร่อยไหมคะเนี่ย
อร่อยแน่นอนสบายมากเลย
สบายมากเลย
อร่อยมากเลย
อันนี้เดี๋ยวค่อยเด็ด
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วแล้วพ่อจ๋าเมื่อไหร่จะกลับคะเนี่ย
เดี๋ยวก็กลับใส่งานนะคะ
อ๋อเด็ดเสร็จแล้วเอาไปล้างไหมคะ
ไปล้างเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างเองนะคะ
อ๋อ
เอาใกล้เยอะแล้วนะคะ ใกล้เยอะแล้ว
นิด จะเสร็จไหมคะวันนี้
เสร็จค่ะ
อืม พ่อจ๋าจะได้ทานกี่โมงคะ
ทานเดี๋ยว ทานวันนี้เพราะเพราะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำจ๋าอีกอร่อยมาก
อือหือ
พ่อจ๋าอีกอร่อยมาก
อือหือถามพ่อจ๋ายังคะเนี่ยว่าอร่อยไหม
ค่ะ เดี๋ยวแม่ใส่ปลาเค็มให้เยอะๆ
โอ้ปลาเค็ม
โอ้ยผัดกะเพราใส่ปลาเค็มด้วยเหรอลูก
ใช่
ยังไงอะ
อืม
งา อันนี้อร่อยนิดนึงนะพ่อจ๋า
เออแล้วเออแล้วคุยกับพ่อจ๋ายังคะเนี่ยว่าพ่อจ๋าจะกลับกี่โมงเนี่ยจ๋าจะกลับกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
จ๋าจะกลับกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
เรารู้เรื่องอะไร
เออรู้เรื่องอะไรคะ
เพราะเดี๋ยวก็รู้ค่ะ
ว่าอะไรคะ
เพราะเดี๋ยวพ่อจ๋ากลับมา ห้าโมงทุ่ม
โล
อืม
ทุ่มหนึ่ง
เฮ้ย
มีเมนูเดียวเหรอคะเนี่ยวันเนี้ย
เมนูเดียว
โอ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปอาบน้ำ วันนี้ดึกละโอ้โหมีที่ไตตูดด้วย
เดี๋ยวนี้เรา
ไป
เราต้อง เราต้องแบกกะเพราเยอะๆนะคะ
อ๋อ
ใบกะเพรานี่ช่วยอะไรได้บ้างคะ
มีไม่มีสีด้วยนะคะ
ไม่มีพิษอ๋อมีวิตามินซี
มีวิตามินซีด้วยเหรอ
ใช่
ป้องกันอะไรคะเนี่ยถ้ากินเยอะ
ต้องการ ต้องการเยอะๆค่ะ
ๆอะไรคะโรคอะไรคะ
ต้องการโรคโควิดนะค
อ
อ๋อ
ะ
ืม
แล้วไม่ยาเป็นไหมคะ
ไม่เป็นนะคะ ปิดเป็นนิดหน่อย
อ๋อ นิดหน่อยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออาการมันเป็นยังไงคะนิดหน่อย
อืมเดี๋ยว ก็ก็ไปกับ ดอกไม้แล้วแล้วก็ติด ติดนิดนึงอะค่ะ
อื
อืมแสดงว่าป๊าป๊าก็ติดด้วยเหรอคะ
ม
อืม
อ้าวแล้วหนูติดใครคะ
ติดคนเดียว
ติดคนเดียว
ติดกับยาดา
โอ้ย วันนี้ทำเมนูเดียวเหรอคะ
มันไม่เดียว
และอีกอันนึงทำอะไรคะ กับข้าวอีกอย่างหนึ่งทำอะไรคะ
กับข้าวนะคะ
ทำอะไรให้พ่อจ๋าทานอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้อร่อยนิดนึงนะพ่อจ๋า
อร่อยแค่นี้เดียว
เออ
เขาเก่งนะเขาเขาเด็ดเป็นด้วยเห็นปะ
พี่บอก เออ นิดนึงนิดนึงนะพ่อจ๋า
อันนี้นะเด็ดนะ
เด็ดเด็ด
เดี๋ยว โอ้ยน่า
เขาเห็นสีแปลกๆไง
เออน่า
ก็คือสีนี้แล้วแล้วก็มาสีนี้
ถามก่อนนะ
อันนี้ไม่ต้องแกะและอันนี้
นี่ผัดกะเพราแดงค่ะ
ใบกะเพราแดงค่ะมันฉุนดีค่ะ
ฉุนไหมคะเมญ่า
ฉุนมาก
ย่าลองดมดูดิคะว่าฉุนไหม อ๋ออ่ะลองดมมือดิดมมือ
หอม หอม
อ๋อโอเค สนุกหอมจริงๆใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างให้
เมื่อไหร่จะผัดกะเพราสักทีคะเนี่ย
เพราะเดี๋ยวเราต้อง ต้องเบ็ดกะเพรายังไม่เสร็จนะคะ
โอ้โห
เพราะอย่างนั้นก็ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
หม่อมทึ่งโหน่ง Channel.